วันนี้บ้านสวนตาทึมจะมา เลี้ยงหอยขม โดยใส่ถุง ถุงผ้าสีฟ้านี่นะครับ โดยโดยเริ่มต้นเริ่มต้น เราไปเย็บถุงสีฟ้ากว้างหนึ่งเมตร สูงลึกลงไปสองเมตรนะครับถุงตัวนี้กว้างหนึ่งเมตร ยาวสองเมตร วิธีที่จะที่จะที่จะเลี้ยงคือเอาเอาตัวนี้ลงไปก่อน เอาตะกร้าตะกร้าลงไปก่อนเพื่อ เพื่อให้หอยตัวเล็กหอยตัวเล็กเขาจะอยู่ข้างล่าง เวลาเขาออกแพร่พันธุ์เนี่ยเขาจะอยู่ข้างล่างตัวเนี้ยอยู่ในในตัวเนี้ย ระดับต่อไปคือเราเอาทางมะพร้าวใส่เข้าไป ทางมะพร้าวประโยชน์ของมันคือ อ่าตะไคร่น้ำพวกไอ้แพลงก์ตอนเขาจะมาเกาะเกาะตามตามใบมันพอเกาะตามใบก็จะเป็นอาหารของหอยขมอ่านะครับเราใส่ไปสัก ถุงหนึ่งถุงหนึ่งเราใส่ไปสักสอง สองอันสามอันก็ได้ใส่ลงไปก่อน อ่าใส่ลงไปก่อนใส่ลงไปก่อน สองอันได้ไหมสองอันสองอันสองอัน โอเค ใส่สักสองอัน อ่าโอเค ใส่ไว้สักสองอัน ประมาณนี้ นะครับ ประมาณนี้ เดี๋ยวเราจะเอาไปแช่น้ำ แช่น้ำเพื่อให้ ตะไคร่มาเกาะก่อนค่อยเอาหอยลงไป ถ้าตะไคร่ตะไคร่น้ำแพลงก์ตอนมาเกาะมันจะเป็นลื่นๆ พอเราเอาหอยลงไปหอยก็จะได้มี อาอาหาร มีอาหารกินเลย แต่ถ้าเราไปตอนนี้ตะไคร่ยังไม่เกาะอาหารอาจจะน้อยนะครับเดี๋ยวเราจะเอาตัวนี้ตัวนี้ไปไปไปแช่น้ำก่อนมาดูบ่อน้ำเราที่เราบ่อน้ำเราพิเศษนิดนึงมันเป็นบ่อน้ำผุดธรรมชาติ มันน้ำจะไหลตลอดปี ตอนนี้ครึ่งขุดลอกบ่อใหม่ น้ำจะเขียวสวยมากตะไคร่น้ำเยอะมากแพลงก์ตอนเยอะมาก เราไปลองดูกันเดี๋ยวไปดูกันที่บ่อน้ำครับนี่นะครับนี่คือบ่อที่เราจะ เลี้ยงน้องหอย คือตอนนี้น้ำจะเขียวมากแสดงว่า แพลงก์ตอนเยอะ อาหารของหอยเยอะ ตอนนี้เรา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 จะเลี้ยงตรงนี้ก่อนคือเราจะเอานี้ไปแช่ก่อนนะครับ อ่า อ่าตอนนี้เราเราแช่เลย เราแช่ลงไปก่อน วาบอย่างนี้เลยนะครับเอาลงไปอย่างนี้เลย อ่ะตอนนี้ผมได้เปรียบนิดนึง ตรงนี้น่าจะเป็น ผมเอาไม้เอาไม้มาแช่แช่ไว้เพื่อจะสร้างบ้านโอเคไม้อยู่ตรงนี้ ต่อไปตัวนี้จะจะเลี้ยงกุ้งก้ามกรามต่อนะครับเดี๋ยวคลิปต่อไปจะเลี้ยงกุ้งก้ามกราม คลิปนี้เอาน้องหอยก่อนมันจะประมาณนี้ โอ้หนักมากเดี๋ยว นี่นะครับอ่า จะไปประมาณนี้ ปิดไว้หน่อยรูดไว้หน่อย ผูกไว้นะครับ อ่าให้หอยมัน ได้มีอากาศหายใจด้วย เผื่อมันไต่เขาไต่ขึ้นมาอย่างเงี้ยเขาก็จะได้มีอากาศหายใจหรือเขาอยู่ในน้ำได้ นะครับประมาณนี้เราก็ปลูกไว้อ่าเอาไว้ก่อน เอาไว้ตะไคร่ขึ้นสักสองสามวันเราค่อยเอาหอยมาปล่อยลงนะครับ ก็จะได้มีอาหารที่อุดมสมบูรณ์โอเค ตัวนี้คือตัวอย่าง เราจะ เลี้ยงไปเต็มแนวนี้ ปลูกไปตามแนวนี้ไปจนถึงสุดโน้น นะครับ ตัวนี้คือ เราจะเสร็จในการเตรียมการประมาณนี้ แล้วสักสองวันเดี๋ยวเราเอาหอยมาลงแล้วจะทำเพิ่มเติมอีกสองวันค่อยมาดูกันใหม่อีกทีนึงว่าตะไคร่น้ำเขาเกาะยังไงแล้วเราค่อยมาดูอีกทีนึงนะครับ โอเคครับผม สวัสดีครับมาพบกับบ้านสวนตาทึม อ่าคราวที่แล้วเราเราได้เอา เอาใบมะพร้าวใส่กับ กระชังสีฟ้าลงจุ่มน้ำไป ไปได้สี่วันละ ต่อไปเราจะเป็นการปล่อยหอยหอยขมลงไป เราจะทดลองโดยการปล่อยหอยขมหนึ่งกิโล หนึ่งกิโลจำนวนหนึ่งสองสามสี่ห้า ห้าถุง ตัวนั้นอีกหนึ่งหนึ่งสองสามอีกสี่กิโลเอ้ยอีกสี่ถุงจะปล่อยสองกิโล แล้วเราจะมาดูกันว่า ตัวไหนจะได้ให้ผลผลิตเยอะกว่ากันจำนวนหอยต่อต่อพื้นที่หนึ่งกระชัง เรามาเริ่มกันเลยตัวนี้ปล่อยไปละตัวนี้ปล่อยไปตอนตอนตอนเช้านะครับตัวละหนึ่งกิโล ถุงละหนึ่งกิโลหนึ่งกิโล จำนวนหนึ่งสอง สามสี่ห้า เรามาปล่อย เรามาปล่อยตัว สองกิโลสองกิโลปล่อยตรงนี้ ลงมาปล่อยสองกิโลกัน เดี๋ยวเอาลงไปด้วยกันเลยจะได้ปล่อยทีเดียวเลย โอ้ยเราจะได้ลำบากนิดนึงเพราะว่าเราแช่ไม้ไว้ ไม้สำหรับจะสร้างบ้าน อ่าเอาตัวนี้ก่อนเราปล่อยตัวนี้ก่อนนะครับ สิตัวนี้ ปล่อยสองกิโล อ่าปล่อยไว้ก่อนปล่อยน้องหอยไว้ก่อนครับ อันนี้สองกิโลนะครับ นี่สองกิโล อ่า อันนี้สองกิโล ตายหรือเป็นค่อยว่ากันอีกทีหลัง เราค่อยมาเดือนหนึ่งหลังจากเดือนหนึ่งเราจะมาดูว่า ไอ้ จำนวนหอยเนี่ยมันจะเพิ่มขึ้นกี่กิโลนะครับ ต่อต่อพื้นที่ เราจะบันทึกไว้ว่าหนึ่งเดือน หอย มันจะได้น้ำหนักขึ้นเท่าไหร่ ต่อพื้นที่นี้นะครับต่อพื้นที่ต่อพื้นที่ถุงหนึ่งถุง ถุงเราคือ ถุงเรา กว้างเมตรหนึ่ง ยาวสองเมตรนะครับ นี่เป็นถุงขนาดเดียวกันหมดเลย พอเราได้ถุงขนาดเดียวกันแล้ว โอ้ลำบากนิดนึง เราก็ปล่อยหอย นะครับอ่ะปล่อยไปอีกถุง นี่เอ่อ น้ำเรารู้สึกว่าแพลงก์ตอนเยอะมาก พอแพลงก์ตอนเยอะมากหอยเจริญเติบโตจะเป็นอย่างไร เราจะมาดูทุกหนึ่งเดือนนะครับ จะเอาขึ้นมาชั่งกิโลทุกหนึ่งเดือน พอครบหนึ่งเดือนเราก็จะชั่งกิโล นะครับ ชั่งกิโลทุกหนึ่งเดือน หา หาว่า ความเหมาะสม ประโยชน์ที่ได้เยอะที่สุดจะเป็น ปล่อยหอยกี่กิโลต่อหนึ่งหนึ่งกระชังต่อหนึ่งถุง นะครับ อ่ะเรามาปล่อยอีกตัวหนึ่ง อีกตัวหนึ่งโอ้น้ำมันลึกมากเลยจอร์ด รู้สึกว่าตัวไหนที่เราปล่อยไปแล้วมันจะมีตัวหนึ่งที่เราปล่อยไปแล้วนะครับ ตัวนี้หรือเปล่า
เรื่องยังจ้า
ตัวนี้หรือเปล่า น่าจะตัวนี้นะ
แล้วยังปล่อย
ปล่อยหอยค่ะ
เราจะปล่อยหอย
เลี้ยงหอยในกระชัง
ตัวไหน อ๋อตัวนี้เราปล่อยไปแล้วตัวนี้เราปล่อยไปแล้ว ตัวนี้เราปล่อยไปแล้วเอาปล่อยตัวนี้ ไป มันจะลำบากนิดนึง น้ำในน้ำในบ่อ น้ำในบ่อเราลึกประมาณ เอ่อ ประมาณเมตรหนึ่ง ว่าปอกปอกส้วมมันปอกส้วมมันเอ่อเราใช้สามปอกมันขึ้นมาสองปอกกว่า ก็ประมาณเมตรหนึ่งความลึกของน้ำนะครับ เราจะศึกษา การปล่อยหอยด้วยความลึก หนึ่งเมตรนะครับ ความลึกหนึ่งเมตรเท่ากันหมดเลย อ่าเราปล่อยครบจำนวนแล้ว ผูกไว้ ผูกไว้ก่อนผูกไว้ก่อน นะครับ อ่ะปล่อยเสร็จ ครบจำนวน หลังอีกหนึ่งเดือน อีกหนึ่งเดือนเราจะมาดูมาชั่งกิโลกันว่า ตัวไหนจะให้ ผลผลิตเยอะกว่ากันต่อถุง โอเคครับสำหรับคลิปนี้บ้านสวนตาทึมจบไว้ก่อนแค่นี้ครับ